นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคุณยายโอ้ นี่เฮามาพอแล้ว อีกแล้วพี่น้องนี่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 ดอกสวยๆเลย อืมมึง โอ้โห ดอกสวยๆเลยค่ะพี่น้องนี่ นั่น โอ้ยเต็มมือแล้ว เอ้า คุณน่ะพี่น้อง โอ้เปิดเปิดเปิดนี่อีกเปิดนี่อีกเอาเอามีอยู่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 
น่ามีอยู่ มี
นี่พี่น้องนี่ อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเลาะสำรวจเบิ่ง เห็ดเนาะค่ะ อันนี้ป่ามาไกลแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องป่าจังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องนี่ป่าดงมะไฟ เพิ่นน่ะต้นไม้เพิ่นงามงามพี่น้อง มื้อนี้พาคุณยายมานำเด้อค่ะคุณยายบ่ได้ออกป่าโดนแล้วพุ่นน่ะ มาต้นมะกรคือเก่าพาคุณยายมานำ คุณยายอั่นมาเคลียร์ เห็ด
ลองเคลียร์เบิ่งซื่อๆพี่น้องห้าพอ
สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายบ่ได้เข้าป่าโดนแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ประพาสป่าโดนแล้วอยู่บ้านเจ็บหลังปวดเอวแล้วว่า
บ่ได้ออกประพาสป่าโดนแล้วเด้อ
ไปค่ะพี่น้องไปลุ้นนำกันพู้นบ่าวต้นบ่าวก่อนเพิ่นย่างอยู่พู้น ป่าเพิ่นสมบูรณ์คักพี่น้องพู้นน่ะ ป่าอุดมสมบูรณ์มากป่าบ่รกค่ะพี่น้อง มีแต่ต้นยางเนาะต้นยาง ต้นยางนาพู้น พี่น้องพู้น อืมพกอาวุธมานำเด้อพี่น้องมื้อนี้เตรียมพร้อม บ่รู้ว่าเราสิพ้อหยังล่ะแต่ว่าเราก็เคลียร์ก่อน
เคลียร์เบิ่งทุกคนนั่นแหละ
อืม
อืมอืม นั่นพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอไข่หนึ่งแล้วพี่น้อง นั่น โอ้ อ่า ไข่หนึ่งอยู่ไหนไหนขวดต่อมั้ง หาขวดคือเพิ่น โอ้แต่มีไข่หน่อยๆอยู่พี่น้อง พอไข่หนึ่งก็สิบ่พออีกอยู่บ่พี่น้อง
ป๊าดพี่น้องพี่ห้อยอั่น ห้อยพี่น้องเพิ่นเข้ามาก่อนเพิ่นเคลียร์อั่น เต็มอยู่พี่แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นได้บ่เนาะค่ะ ห้อยคนเพิ่นเคลียร์ไปก่อนเราเนี่ย หาเลาะไปนำหมู่นี่ห่ามันขึ้น
นั่น อันนึงอะพี่น้องว่ามันแม่นอยู่ล่ะนี่ นึกว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมพี่น้อง อืมไข่หน่อยค่ะพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ สิแม่นอีกอยู่บ่เชื่อบ่ นั่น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 พอแล้ว เจ้าไปหาเห็ดอิหยังซั่นเด้
ว้าหนุ่มพี่น้องเพิ่นเข้าไปเป็นขั้นรถเลยข้างในคุณ คุณยายเราเคลียร์อยู่กับพี่น้อง
จ้า
เต็มขั้นรถเลย
อ้าว
เคลียร์เบิ่งห้านหมาน เห็นห้อยเพิ่นเคลียร์อยู่พี่น้อง นี่คุณยายเรากำลังอั่นพิสูจน์เบิ่ง
กำลังพิสูจน์เบิ่งหาพ้อ
เป็นตาออกอยู่พี่น้อง อืม ดินทรายเป็นตาออกดีพี่น้องนะ ดินทราย นี่พี่น้องเพิ่นก็ขวดหาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าย่างไปคันสิพ้อมันก็สิขึ้นขาวๆเนาะถูกน้ำฝนเพิ่นก็สิ ขึ้นเห็นเม็ดขาวๆแต่ ถ้าว่าเราอั่นบริเวณใกล้ๆกันอันนี้มันมี บริเวณใกล้ๆที่เพิ่นออกนะเราก็เลยขวดเบิ่ง เทื่อเพิ่นออก แต่ว่าก็บ่มีดอกพี่น้อง
หาสัญญาณ
เพิ่นป่าอั่นบ่รกเลยพี่น้องเพิ่นคุณยายย่างหาพ้อจักเม็ดล่ะไปคะคุณยาย บ่ <laughs> คุณยายบ่ทันพ้อจักเม็ดเพิ่นน่ะว่า อืม ป่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์คักพุ่นน่ะ ต้นยางนาต้นยางทางนั้นเลยพี่น้อง คนเข้าไปข้างในก็หลายแต่บ่รู้เพิ่นออกโซนใดเนาะแต่ว่าเราย่างเข้ามานี่ก็เห็นรอยคนเคลียร์อยู่คือกัน ไปค่ะหาเฮาหมาน คือเพิ่น ไปค่ะพี่น้องส่องไปนำกัน แต่ว่าก็มีรอยเพิ่นเคลียร์อยู่คือกัน อู้เสียงบ่าวต้นบ่าวกรเลาเอิ้นอยู่ทางพู้นบ่รู้ว่าเพิ่นพ้อไปเนาะพี่น้อง มาหาไป ใกล้ๆกัน คุณยายเราเคลียร์อยู่พี่ เคลียร์ดูค่ะ เคลียร์นำใบตองพี่น้องแต่ว่าเพิ่น ขึ้น พู้น บ่าวต้นบ่าวกรเลาเอิ้นอยู่ทางพู้นพ้อบ่บุน่ะ พ้อบ่บ่าวต้น บัวพุ่นน่ะ โอ้คาดว่าสิพ้อดอกกระเจียวบ่นี่แม่นบ่นอ แม่นบ่นอพี่น้องแม่นดอกกระเจียวบ่นี่ คุณยายคะแม่นดอกกระเจียวบ่คะเนี่ย ดอกกระเจียวไหมคะ นี่นี่นี่แม่นบ่ ดอกกระเจียวกินกินได้บ่
แม่น หวยกินได้แล้วเนาะ
อ้าวแม่นติ นี่ล่ะพี่น้องว้าวมันพ้อดอกกระเจียว อืม
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาวเอ้าคุณยาย
พอหลายเนาะมีดอกเดียวเนาะ
โอ้ได้อยู่ ไปคุณยายเฮาหาไปเรื่อยๆอันนี้อันต้นเพิ่นบ่
มีส่วนเพิ่น
โอ้โหล่ะพี่น้องเฮาเข้าป่ามาพ้อหยังก็เอา พ้อดอกกระเจียวก็เอาดอกกระเจียว อะไรที่กินได้เข้าป่ามาแล้ว หาเห็ดเพาะก็
บ่ท่านพอคุณยายบ่ท่านพออยู่คุณยาย ท่านพอจะคายอยู่แล้ววะ
มันเฮ็ดอีหยังล่ะสู
ใครเฮ็ดอีหยังล่ะคือหลายแท้ เพิ่นน่ะ น่ะกำลังสิออกเต็มแล้วเออนี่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 ใช่เลยใช่เลยใช่เลยนี่นี่นี่ ไข่มันกำลังสิออกนี่ย่างหลายเลย โอ้เพิ่นน่ะ อันนี้เพิ่นออกแล้วพี่น้องตัวเมื่อกี้ที่เฮาเห็นนั่นนั่น เพิ่นกำลังนั่น เป็นน้อยๆโอ้สร้างว่าเป็นเห็ดกินได้แต่นี่น่ะสิกินบ่ได้ดอกพี่น้องเป็นก้อนๆเลยบัง สิได้แกงหนึงพุ่นล่ะค่ะมันกินได้ก็ได้ มันบ่พอเห็ดละโงกออกแน่แต่ป่าเป็นตะเห็ดออกดีดีพี่น้อง แต่ว่าเห็ดพิษเมื่อกี้ก็ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ เห็ดกินได้ก็บ่ออก ได้เก็บน้ำเพิ่นแน่พุ่นน่ะ เอ๊ะหรือว่าเพิ่นยังน้อยอยู่นี่ ที่เฮาเคลียร์ขึ้นมาน่ะ เม็ดยังบ่ทันใหญ่บ่ น่าสิแม่นอยู่เด้พี่น้องนะ นี่ไหม แม่นอยู่พี่น้องนะ เพิ่นยังเม็ดบ่ทันใหญ่ อืม เฮามานี่ก็สิพ้อ พี่น้องเพิ่นมาหาคือกันพู้นหลายอยู่พี่น้อง ย่างเต็มป่าอยู่ อันนี้ก็เสี่ยงดวงแล้วพี่น้องครั้งแรกที่เฮามาน่ะ สิมาลุ้นนำกันเพิ่นก็สิอั่น เข้ามาเพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นพ้อหรือเปล่าเนาะ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แม่นบ่นี่ โอ้ยแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นอยู่นี่ ได้เม็ดหนึงแล้วพี่น้องนี่ เอ้าเพิ่นว่าคันพ้อแล้วเคลียร์เบิ่งเพิ่นว่าซั่นเนาะ มีอีกบ่น้อ ก็อยู่บริเวณนี้ล่ะพี่น้อง หาไป นั่นนั่นนั่นคุณยายพ้อแล้วพี่น้องแสดงว่าเพิ่นออกแถวนี้นั่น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 
นั่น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 
นี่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 ตัวนี้ก็แม่นอยู่แต่ว่าหันมาแม่นว่าดอก
อืม
เอาเอาเอานั่นนั่นนั่น อืมอืมอืม นั่นพี่น้อง
ตัวนี้แม่นบ่นี่
ไหน ตัวนี้แม่นอยู่แต่ว่าไข่น้อยโพด เอากบไว้ก่อนเอาเอาหาแม่คุณยายหาแม่ มันสิอยู่แถวนี้ล่ะ เอาว่าคันนั้น มาพ้อพี่น้องเพิ่นพ้อเนาะเพิ่นว่าคันหม้องใดมันมีมันก็สิขึ้นมาหั่นล่ะเพิ่นว่า เด้อพี่น้องครั้งแรกเฮาหาเห็ดเพาะเนาะ ก็สิอัน
ครั้งแรกในชีวิต
เป็นน้ำห้องเพิ่น ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตคุณยายว่าตะกี้มันนั่น ตะกี้มันหากินง่ายเนาะพี่น้องย่างไปเห็นนำคันนาก็เห็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สิยากแน่ นี่มาหอดป่ามันดอก หาคุณยายหาหาหาเอ้า อยู่แถวนี้ล่ะอยู่แถวนี้ล่ะ แถวนี้ละอยู่แถวนี้ละเอ้า พ่อเห็นห้อยคนเคลียร์อยู่ มันสิขึ้นอยู่แถวนี้ละ อืมคุณยายพอแล้ว
มาแล้วหนึ่งเม็ดติ
พอแล้วหนึ่งเม็ดโอ้มาเด้อคนเอ้ย เห็นว่ามาหาน้ำเพิ่นก็ได้อยู่ตัวนี้ <laughs> มาลุ้นนำคุณยายกับพี่น้อง โอ้ย ปลายางไงเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าเมื่อกี้พ่อ หมู่เพิ่นมาหาคือกันเพิ่นกับบ้าน เข้าไปข้างในลึกๆบ่บ่พ้อเพิ่นว่า เพิ่นหาเพิ่นว่ามันมีอยู่ประมาณแถวๆนี้ล่ะแต่เฮาก็ ย่างนำ
ผมก็ห้อยเขาเคลียร์
บ่ทันได้พ้อมาพ้อฮอยเพิ่นเคลียร์ค่ะพี่น้องนี่
ห้อยเขาถูก
ก็เลยลองเคลียร์ๆเบิ่ง พ้ออยู่ค่ะพ้ออยู่พี่น้อง หาเฮาหมาน หมานอันอันรอดหูรอดตาพุ่นเนาะ
หลอดหูหลอดตากันไข่หนึ่ง
อืม
พอสองไข่
สองลมเพิ่นมาทางพุ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ปะ
ไปลองไปเลาะไปลองกันนะ
ออกไข่เดียว
พ่อไข่เดียวกัน
อืม
อยู่หม้องนี้พ่อสองไข่ ห้อย
เนี่ยมาหางก็เลย
ห้อยหมู่เพิ่นหานี่ดอกว่า น่าสิแม่นอยู่นี่พี่น้องเนาะเอาไข่หนึ่งดู แต่ว่าก็ไข่บ่ใหญ่ค่ะ นี่มันต้องขึ้นบริเวณนี้แท้เลย ไข่หนึ่งพี่น้องโอ้ ไข่หนึ่ง แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใด นี่ไข่อ่อนๆพี่น้อง อืม เห็นบ่อิหยังขาวๆอิหยังขาวๆอิหยังขาวๆโอ้
อืม นี่ยัง อืมอืม
ฮากไม้ <laughs> ฮากไม้ฮากไม้
อืม
หาเบิ่งหาเบิ่งหาเบิ่ง อันนี้มันมันนี่คือจังนี่ นั่นนะ บ่แม่น เคลียร์เบิ่งพี่น้องเคลียร์เบิ่งผู้ใดตาดีๆซอยคุณยายกับสาระส่องเบิ่งพี่น้อง ส่องส่องไปนำกันค่ะพี่น้องนี่ส่องไปนำกัน ลุ้นส่องลุ้นเคลียร์ไปนำกันค่ะ อันนี้ก็สิแม่นอยู่หรอกค่ะนี่เห็ดดอกหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นหังอันโอ้ น้อยแฮงค่ะพี่น้องนี่ ดอกน้อยแฮงแสดงว่าหัวก็ออก ทางพี่ก็สองบ่าวเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นย่างอยู่ทาง เห็นคุณยายเก็บไปอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวเก็บไปเติมกันพี่น้องนี่ ได้ยังล่ะคุณยาย
ย่างตูหมู
โอ้อันนี้ดังตัวหมู
โอ้ย่างงามเลย
ปลา อันนี้ย่างงามเลยพี่น้องเนาะ
อืม
อืม เป็นตะกรอบแท้ เอาละเฮาย่างปลาได้ยังก็เอาพี่น้อง ปลาเพิ่นพอหยังล่ะเท่าหยังอันคืออุ้ยแห้งแท้ก่อน
แล้วแหละแล้วแหละ
เรเรไหนดูสิ อืมเห็นจมูกหมูพี่น้อง
เอาคือหัวเฮ็ดจมูกหมู
แม่นบ่
นี่เห็นไหม
อืมเคยเห็นพี่น้องเพิ่นเก็บอยู่พี่น้องนี่ว่า คือตัวล่ะ
มันขาวแล้ว
มันเท่าแล้วคือจมูกหมูอีหลีจ้ะเนี่ย
เฮ้ยทั้งกินทั้งบอกมันยังไม่งวงวอยู่
อืม ยางพี่น้องยางรอปรับพาดป้าเมื่อยแล้ว เติมพลังไปน้ำไอ้ก่อนแล้วก็เติมพลังไปน้ำ
มันจะมันจะออกเลยต้นต้นต้นเจอเรียวเจอเรียวมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
อืม พวกไอ้พูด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 ไอ้ก่อนแล้วพ่อยังพี่น้องไปเบิ่งน้ำเล่าไปเบิ่งน้ำเล่า
โอ้
ไหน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 ไอ้ก่อน
โอ้
โอ้พี่น้อง
อืม
ในที่สุดก็เจอจนได้
นู่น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 
นู่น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 ใส่แล้วพี่น้องใส่ปะล่ะไอ้ก่อนแล้ว
หมูพี่น้องโอ้แต่อยากหัวหาเห็ดหลายขนาด
ว้ายนี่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  พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่นี่นี่
สวยจังเลย
โอ้โห
อืม
ใส่
นี่นี่
นี่ก็มี
เนี่ย
เห็ดจมูกหมูพี่น้อง
โอ้สวยสวย
โอ้ยพี่น้องคนนั้นดอกมันเก็บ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 คุณยายเก็บค่ะ
โอ้โห
เอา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 
ก่อนมามันเหนียวแตกได้พะนะวะ
เอาเอาเอา
ไปก่อยเด้อนี่พี่น้อง นี่เองนี่นะ
พูดนะโอ้
โอ้โห
ตรงนี้หนาม
เหงื่อแตกน้ำไหลจากเลยพี่น้อง
โอ้เหนียวแตกเลย
นั่นนั่นนั่นนี่ดอกนึงคุณยายเก็บค่ะคุณยาย
มีดอกหนึง โอ้เลยมีมีดมาเนาะ
นะ มีดนั่นเดี๋ยวอยู่ในกระตานี่คุณยายจ๋า
ไม่ต้องมีแล้วแม่จับดึงเลย
นั่น
นั่น
ก้อนก้อนพี่
สวยๆ พุ่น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 พี่น้องพุ่น
โอ้ย
ไหนอ่ะ
พุ่นก็มีเห็นบ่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 
นี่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 
นั่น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 เก็บเลยเก็บเลย
เนี่ย
โอ้ยพี่น้อง้
โอ นั่นนั่นนั่น
สวยมาก
นี่นี่ดอกนึงดอกนึงดอกนึงนั่นนั่นนั่นเก็บเลยเก็บเลย
นี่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 
นั่นน่ะเอาเลยค่ะคุณยาย
พี่น้อง
อืม
กำลังสิอยากพอดี
อืม
ว้าว
พอดีแล้วกันคิดว่าดีใจพี่น้อง
โอ้ย นั่นนั่นนั่นพี่น้อง
นี่ดอกเยอะนะ
เก็บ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 นี่ดอกนึงนั่นดอกนึงเอ้า
โอ้ย
นี่ต้น
โอ้ตุ่มตุ่มเลยมันบ่นี่
โอ้ตูมๆเลย
โอ้สวยๆเลยพี่น้อง
เอา
เอาค่ะนี่พี่น้องนี่ดอกนึงนั่นนั่นคุณยายเก็บค่ะ โอ
อืม้
ยนั่น
เนี่ย
ดอกคำตุ่มตุ่ม
ขนมเป็นยังไง
นี่ดอกนึงค่ะคุณยายเก็บ
อืม อืม
นั่น
สวยๆเลยค่ะ
ตัวนี้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ดอกเท่าแล้วค่ะ ใส่ใส่คุณยายพอแล้วพอแล้วคุณยายอู้เบิ่ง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 
นี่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  เนี่ย
เป็นตูมอยู่มันบ่แม่นี่
ตูม
ดอกตูมตูมเก็บเลยค่ะคุณยาย ในที่สุดเราก็ได้ บ่ได้เฮ็ดพอกะบ่พอเฮ็ดพอพี่น้อง
นั่น เหลือปล่อยเห็ดจมูกหมูแสบ อืม
ได้เฮ็ดจมูกหมูก็เอาค่ะพี่น้องนี่ แซ่บคุณยายว่า
นั่น อร่อยมากผัดก็ได้
อืมตัวน่ะ
ก้อยก็ดี
ไปค่ะพี่น้องเฮาเลาะต่อค่ะ เลาะต่อเลาะต่อ เลาะต่อค่ะ พี่น้องคุณพ่อหยังทั้งผลพี่น้อง คือเป็นตะมวนแต่ไปเบิ่งน้ำเพิ่นดู เพิ่นได้หยัง พี่น้องนี่ อ้านผ่านตูหมูพี่น้องนี่ โอ้เก็บไปน้ำ งามๆเลย พี่น้องสิพาไปเบิ่งกระตาพี่น้องเพิ่นมาหาเก็บเห็ด ได้เห็ดหยังค่ะ ได้
หมา ไม่ถึงหมา
เดี๋ยวพาเพิ่นเป็น พาไปเบิ่งกระตาเพิ่นค่ะพี่น้อง
กินได้เอาไปต้ม
เอาไปต้มออก เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งเพิ่นได้โอ้พี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่คือกันค่ะพี่น้อง
บ่ค่อยได้ดอก
โอ้เพิ่นก็หมานกว่าสาระที่พี่น้องพุ่นน่ะ เป็น <laughs> อันนี้มาได้ผู้ละสองสามเม็ด <laughs> ว่าเคยหาพี่น้องนี่เพิ่นเข้ามาพี่น้องเพิ่นก็ได้หลายอยู่หมานอยู่ค่ะพี่น้องนี่ ได้หยังก็เอาเนาะเข้าป่าแล้ว <laughs> โอ้ย
ปลาแล้วได้ยังจะเอา
เฮามาพ้อพี่น้องเพิ่นก็หาคือกันค่ะ <laughs> แม่นอยู่มื้อเช้าก็พ้อเพิ่นหาเพิ่นเคลียร์ก็เลยลองเคลียร์นำเพิ่นก็ได้อยู่ เม็ดสองเม็ดนี่ล่ะค่ะ คุณยายเติมพลังแล้วพี่น้อง
อืม
ย่างเมื่อยแล้วเติมพลังก่อนกินอาหารว่างยำอาหารว่างไปนำทาง มันก็มีน้ำ
น้ำใส่ละ
อ๋อ จังสิได้ย่างต่อพี่น้อง ลุยกันต่อไปค่ะพี่น้องนี่ อืมคุณยายพ้อหยังบุค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างไปเบิ่ง มันเฮ็ดบ่นี่แล้ววะ ไหนมาดูสิคะคุณยายใส่ ไหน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  ว้าวแม่นอยู่ตัวค่ะคุณยายเขี่ยแม่ค่ะ แม่นอยู่แม่นอยู่พี่น้องนี่ โอ้แต่ว่าหังเม็ดน้อยค่ะ เดี๋ยวไปอยู่บ่ เม็ดน้อยๆหนึ่งเด้อพี่น้องนี่
บ่มันก็เอามาโลด
เอาไม่รู้คุณยายว่าเก็บขึ้นมาแล้วคันเอาไว้ขึ้นก็คือสิบ่ใหญ่เนาะเพราะเราได้แกะขึ้นแล้ว
อืม
โอ้ดอกใหญ่ เป็นตะกอบค่ะพี่น้อง อือ พุ่นน่ะ กล้วยใหญ่ๆ ในป่านี่พี่น้องนี่ นี่จ้ะพี่น้องคุณยายพ้อดอกกระเจียว นี่ไงดอกกระเจียวฮักพ้อดอกมันนี่ก็ได้หลายดอกแล้วจักสิอันนี้ดอกหนึ่งนี่นี่นี่อันนี้ก็มีขึ้นกำลังขึ้นบ่แม่น นี่
อืม
เพิ่นกำลังขึ้นคือกันค่ะ
เอาอีกก่อน
คุณยายเก็บเลย เอาดอกนี้ก่อนคุณยายว่า อืม หาไปเรื่อยๆก็สิบ่ได้พอลวกแก้วอยู่บ่แม่
อืม อืม
นั่นไงโอ้
อืม
ได้พอลวกแก้วอยู่ตัวนี้นะได้หลายดอกแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งสงสัยคุณยายยางเตะ
อืม อืม
ขุดฝังไว้
อืม
หัวเพิ่นขึ้นมานำ เมื่อกี้พ่อพี่น้องเพิ่นก็เก็บคือกัน อีหลอกปลาอีหลอกกระดอกกระเจียว ใบหวานตูมหมูเพิ่นเพิ่นเก็บใส่กระตาเพิ่นเต็มคือกันพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็แต่ว่าเพิ่นก็ได้เฮ็ดหลายกว่าเฮาอยู่ดอกว่า
โอ้พี่ใหญ่เบิ่ง
อืมหอมคัก
อีกก้อนสิไหม
ผักติ้วอ่อนค่ะพี่น้อง
อยู่ปลาเบิ่งงามงาม
เพิ่นถือกมันถือกฝน โอ้มือมือว่านต้มสั่วกบเนาะโอ้นี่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 ไปต้มใส่ ปลาใส่กบพี่น้อง นี่เลยอ่อนๆเลยคุณยายว่าผักติ๋วปลาว่าซั่น เข้าป่าแล้วพอหยังก็สิกินได้หมดแล้วพี่น้องเนี่ย มันเต็มอยู่ มันอ่อนเลย ต้นแม่ หอมหอมจ้ะ ตะแกงใส่เห็ด อืม ผัก ติ๋ว เนี่ยเขาป้าหาเก็บกินได้พี่น้องบ่ต้องซื้อต้องหา บางคนก็เก็บไปขายก็มี การขายเอ็นอาหารอาหารนั่นอีสานเนาะเพิ่นหาเก็บของป่าจังสิเพิ่นเก็บไปขายพี่น้อง
อืม
ป้าดเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็บักงามหนึ่ง เก็บเอาค่ะคุณยาย แต่ว่ายุงก็หลายบัดนี้โอ้ยเสียงยุงอิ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 งอยู่ ป้าดเสียงกรอบของเพิ่น
อืม
ยอดอ่อนๆพูนคุณยายได้กำบักง่ายหนึ่งพี่น้อง หลายผัก ยายเราเก็บห่อใบตองพี่น้อง อืม ห่อไว้บ่ให้มันเหี่ยวนะแม่
อืม
อืม นี่ไงพุ่นน่ะ ได้ผักติ๋วแล้วย่างไปนี่ไปพ้อเห็ดไข่แน่เนาะ อืม
หาแนวมัดยาก
ภูมิปัญญา <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพิ่นเสียบปั๊บบัดนึงอืม คันแม่นเด็กน้อยก็สิหาหนังยางอยู่นั่นล่ะ
เอามามัดเพื่อมา
บ่ต้องหาหนังยางเลยพี่น้อง ไปหาเห็ดปวกบ้านคุณยายแล้วว่ะ ได้อั่น ได้ผักติ๋วอ่อนๆแล้วก็สิ หาเห็ดเด้อบัดพี่น้อง ให้ได้เห็ดมาแกงใส่ผักติ๋วแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เจ้าป่าเจ้าเขา ไปค่ะพี่น้องเฮาสิย่างออกจากป่ากันพู้นบ่ต้นบ่ก่อนกับคุณยายเราถึงพุ่น นี่ค่ะพี่น้องออกมาหอดกันแล้วบ่ต้นบ่ก่อนมื้อเช้าเฮาแยกย้ายกันไปเนาะก็สิอั่น หาเลาะๆตามหลังกันไปนั่น อันนี้แนวที่เฮาได้เนาะมื้อนี้ มาสำรวจป่าป่าบ่เคยเข้ามาจักเที่ย นี่ก็ได้ ของป่าเนาะพอหยังก็เอาค่ะพี่น้องได้ดอกกระเจียวก็เอา เนี่ยนี่ของบ่ต้นบ่ก่อน วาดตัวโมบก็บ่ลืมค่ะพี่น้องเข้าป่ากับพ่อก็เก็บคือเก่า
กรอบดีดี
กรอบดีๆว่าต้นเรามากิน แล้วก็อันอันนี้ก็ ผักติ๋วพี่น้องผักติ๋วอ่อนเพิ่นถือฝนเนาะอันนี้ของบ่ต้นบ่ก่อน อีตัวผีก็ของสาลัดกับคุณยายค่ะเพิ่นได้บักหลายหนึ่งคุณยายเราพันไว้อย่างดี แล้วว่ามันจังบ่เหี่ยวแล้วว่ะ อันนี้ก็ได้ดอกกระเจียวนะพี่น้อง ดอกกระเจียวแล้วก็เห็ดเฮา เห็ดเพาะค่ะพี่น้องได้ตั้งเก้าดอก
อิ่ม แดงจริงๆอยู่
แล้วก็เห็ดจมูกหมูค่ะ นี่ที่เฮามาพอในป่าเนาะว่ามันสิบ่พอ ไปทำหาป่าบ้านเฮาก็ยังบ่ทันขึ้นแต่ว่ามาป่าบ้านเพิ่นขึ้นแล้ว ป่าโพนทรายบ่ทันขึ้นเนาะที่เฮาไปเนาะ
ยังแห้งแห้ง
ยัง แห้งโพดตอนนี้ก็ฝนตกแล้วบ่ฮู้ว่าอั่นบ่ทันได้เข้าไปสำรวจเบิ่งอยู่เนาะ โอ้ยยุงก่อนเราสิกินยุงแล้วพี่น้องเอ้ย ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณที่มา ลวนมนป่านำสารันเนาะ กับคุณยายว่าต้นบ่กร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พุ่นนะ คุณพี่น้องเพิ่นจอดรถไว้เพิ่นจักเพิ่นไปทางไหนบุคนหลายค่ะพี่น้อง เขาป่าหาคือกัน
ต้องแต่เสียงรถ
ทางแต่เสียงรถยุ่งก็หลายไป
นุ่งไป นุ่งไหน
ออกจากป่ากันค่ะพี่น้อง
มาเอาลูกขวดมา สองขวดเนาะ